จากแนวนโยบายพัฒนาประเทศตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด ที่กำหนดบนพื้นฐานการเสริมสร้างทุนของประเทศ ทั้งทุนทางสังคมและทุนทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง โดยยึดคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา ทั้งนี้ได้น้อมนำแนวพระราชดำริ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มาเป็นแนวทางการปฏิบัติเพื่อมุ่งสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุข ดังนั้นยุทธศาสตร์การพัฒนาคนและสังคมไทย จึงให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพคน เป็นเป้าหมายแรกและเป้าหมายหลัก จากแผนการพัฒนาการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เน้นให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาบนพื้นฐานการพัฒนาตนเอง ซึ่งขับเคลื่อนโดยยุทธศาสตร์ดังนี้ การสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร สร้างกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา การพัฒนาสินค้าเกษตรเพื่อให้เป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของโลก มีความมั่นคงและปลอดภัย การบริหารและการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นจำนวนประชากรภาคเกษตร มีอายุมากขึ้น และอยู่ประจำครัวเรือนน้อยลง การย้ายเข้าออกระหว่างฤดูการเพาะปลูก มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ประชากรภาคเกษตรส่วนใหญ่จบแค่การศึกษาภาคบังคับ ปัจจัยเหล่านี้ล้วนมีผลต่อการพัฒนาเกษตรกรทั้งสิ้น ซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงของสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี เป็นสถาบันหลักที่จะจัดการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง รวมทั้งการจัดการศึกษาในระดับปริญญาสายปฏิบัติการเฉพาะทางด้านการเกษตร ซึ่งตอบสนองการขาดแคลนกำลังคนภาคการเกษตร ระดับเทคโนโลยี เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในภาคเกษตรกับนานาประเทศ ขยายโอกาสทางการศึกษายกระดับและพัฒนาศักยภาพประชากรเกษตร ดังนั้นกลุ่มสถานศึกษาเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบ แห่ง ซึ่งประกอบด้วยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีในจังหวัดต่อไปนี้ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ อุดรธานี และอุบลราชธานี จึงได้รวมกันตามพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบสาม เพื่อขอจัดตั้งเป็นสถาบันการอาชีวศึกษาเฉพาะทางด้านการเกษตร เพื่อสร้างความเข้มแข็ง เพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาทักษะอาชีพทางด้านการเกษตร มุ่งจัดการศึกษาที่เน้นการปฏิบัติจริง โดยร่วมมือกับสถานประกอบการทั้งภาคเอกชนและภาครัฐ ให้สอดคล้องกับข้อเสนอแนะของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ ที่กล่าวว่าการบริหารจัดการในสถาบันอุดมศึกษา ควรเน้นการใช้ทรัพยากรทางด้านการศึกษาอย่างคุ้มค่า ใช้ร่วมกันอย่างประหยัด และเน้นจุดเด่นเฉพาะทางมากขึ้น ซึ่งศักยภาพของกลุ่มสถานศึกษาเกษตรและเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น มีความพร้อมด้านบุคลากรทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาที่ทำความร่วมมือในการจัดการศึกษา มีจำนวนเพียงพอ และมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านวิชาชีพเกษตร มีความพร้อมในด้านอาคารสถานที่และห้องปฏิบัติการ เช่น ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ พืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ อาหารสัตว์ อุตสาหกรรมเกษตร มีความพร้อมด้านโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ มีความพร้อมทั้งงานฟาร์มด้านพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ และประมง ซึ่งสามารถใช้เป็นแหล่งฝึกงานได้เป็นอย่างดี มีความพร้อมด้านครุภัณฑ์ เช่น ชุดตรวจสอบคุณภาพดินและน้ำ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ วิเคราะห์อาหารสัตว์ ผสมเทียม การสุขาภิบาลสัตว์ การประมง ธุรกิจเกษตร ช่างกลเกษตร แปรรูปผลิตภัณฑ์พืชและสัตว์ มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีช่วยสอน ใช้วิธีการสอนทางไกลผ่านสื่อ และมีความพร้อมด้านงบประมาณในการบริหารจัดการ ดังนั้นหากพิจารณาถึงความพร้อมในการจัดตั้งสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตร ทั้งด้านบุคลากร วัสดุ ครุภัณฑ์ อาคารสถานที่ เครื่องมือต่างๆ จะเห็นได้ว่า วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะจัดการศึกษาและบริการวิชาชีพร่วมกัน เพื่อตอบสนองการพัฒนาอาชีพทางด้านเกษตร สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ และยุทธศาสตร์ตามภูมิสังคมในแต่ละภูมิภาค สถาบันการอาชีวศึกษาเกษตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นผู้นำเทคโนโลยีด้านการเกษตรของชุมชน ผลิตและพัฒนากำลังคนภาคการเกษตร ให้มีปริมาณและคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น มุ่งสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้วิชาชีพเกษตร เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และสร้างความเข้มแข็งของชุมชนอย่างยั่งยืน